สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย กศน.อำเภอแวงน้อยประกาศรับสมัครนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 พร้อมคณะครูกศน.ทั้ง 6 ตำบล ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง วันที่ 13 ตุลาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอแวงน้อย ร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ หอประชุมอำเภอแวงน้อย วันที่ 19 ตุลาคม 2565 นายคมกฤษชัยเต็ม ครูรักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอแวงน้อย เข้าร่วมโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สถานศึกษาในสังกัดกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ 21 ตุลาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอแวงน้อย เข้าร่วมกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 8 เฉลิมพระเกียรติ ณ หอประชุมอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น วันที่ 23 ตุลาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอแวงน้อย ร่วมพิธีวางพวงมาลา เพื่อน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ณ ลานที่ว่าการอำเภอแวงน้อย วันที่ 26 ตุลาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอแวงน้อย และนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม ไวโซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ 27 ตุลาคม 2565 บุคลากรกศน.อำเภอแวงน้อย ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีอำเภอแวงน้อย ประจำปี 2565 ณ วัดเทพสถิต ตำบลทางขวาง อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแวงน้อย ขอขอบคุณค่ะ